นั่นเลย อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเอ๊ะ เดี๋ยววันนี้ จะมาให้พ่อลอง กินเอ่อ Lar coffee ครับ Lar coffee อันนี้คือซองฟรีแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างแล้วก็ซองฟรีแบบนี้เลย นะครับผม เดี๋ยวพ่อชิมดู อันนี้ก็ ดูเดี๋ยวเราดูว่าพ่อจะชอบหรือเปล่าครับนี่ป่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว <coughs> ซองข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ตามกล่องหน้ากล่องก็จะเป็นตามที่ผมลงลงในเพจนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับผมนี่ อืมอืม ก็ หอมหอมกาแฟมัน มันจะหอมนะกลิ่นหอมมันเป็นสูตรที่แบบ สูตรลดน้ำหนักกับสุขภาพในในสูตรเดียวกันเลยนะครับ ถ้าไม่ได้กลิ่นนี่สงสัยน่าจะเป็นโควิดแล้วนะ นอนน้ำมันก็นะเนื้อเนื้อเนื้อหอมเลยลองดมเลยเหมือนหอมไหม
อืม เลยโยเลยนะนะอะไร
มันเนื้อมันอะไร นี่
มินเนี่ยวันนี้
ฮะ น้ำมัน หอมไว้ก่อน หอมไว้ก่อน
รสชาติว่ากัน
เดี๋ยวเราชิมนะครับผมไม่ได้กินหลายวันละไม่ได้กินหลายวันละ ลองชิมเลย แก้วน่ารักมากเลย แก้วหมีแก้วหมี อืม เราชิมดูครับ รสชาติมันจะออกแบบ ไม่ไม่หวานมากแล้วก็แบบมันจะ มันจะไม่กาแฟก็ไม่ไม่ไม่แรงมากนะครับเพราะมันเป็น สูตรแบบสุขภาพแล้วก็รูปร่างเนาะมันไม่มันไม่ถึงขั้นแบบขม มาก แล้วเราเป็นอะไรอีกวะเนี่ย อะกลัว ร้อนนะ ไม่รู้ว่าพอจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้าปกติปกติพ่อเนาะ
บุย
ฮะ เอาไปอ่ะ โอเค คนเราประกาศว่าอร่อย เอาไม่เลยกินว่าอะไรเนาะ เนาะเอาไปเนาะ ฮะ ฮะ เอาไปก่อนโล อ่า เดี๋ยวเราไปแค่พ่อเกียนนี่แหละนะครับปกติพ่อเกียนยี่ห้ออะไรมันจำไม่ได้ ในตามตลาดแต่ทั่วไปนะว่าในเป็นเบอร์ดี้เนาะ
อืมไปดิ
นะครับเดี๋ยวให้พ่อเกียนนี่แหละ อันนี้ดีกับสุขภาพด้วย โอ้ย เราชิมดูครับมันหอม อือหือ กินตอนเช้า ดีแล้วก็ตามด้วยตอนเย็นก็กินไฟเบอร์ต่อนะครับมันก็คือ มันก็จะเป็นสองสูตรไปเลย คือตอนกลางคืนมาก็ ดีถอดลำไส้ ตื่นมาก็ถ่ายอย่างเดียว แต่เช้ามากินกาแฟสุขภาพครับผมแต่ก็ทางนั้นนี่ต้องคู่กับออกกำลังกายนะครับเนาะ ก็คู่กับออกกำลังกายด้วยแล้วก็แบบคุมน้ำหนักคุมอะไรนะแป้ง เดี๋ยวผมจะลดน้ำหนักแล้ว
<laughs> จุดรถหลายวันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ลดแน่นอน มากล้วย ลองนะ แป๊บนึงแป๊บนึงลองดู อ่า
ไม่ใช่หรอ
อะไร
อร่อยไหม
อะไร แต่ว่า รู้สึกว่ารอบนี้รสชาติมันเพี้ยกว่าแล้วเราว่านอนน้อย <laughs> เมื่อคืนขับเอาจริงครับ <coughs> ถ้าเรานอนน้อยนี่กินอะไรรสชาติจะเพี้ยนหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมกินครั้งแรกผมถูกใจเลย บ้านนอนแล้วเหรอ
อืม
เอาแล้วเหรอ
ดูหรอก
กาแฟเนี่ย
บ้าโก้
อ๋อ
เอาคือ
อร่อยอ่ะให้กินรสเลยบุลเลตนะให้บุลเลตชิมดู ให้บุลเลตรีวิวดิ
ชิมลองดู
ลองดู ไม่ใช่ไม่เอาดูไม่ไม่ จะสดไปเลยเอาแล้วก็สดไปมันไม่ล็อกขนาดนั้น
ร้อนใจเย็น
โอ้โห
อร่อย สุดยอด สุดยอดครับ
อันนี้แบบ <laughs> กินไม่มันจริงไงไม่ได้กินแล้ว <laughs> กินดีกินดีดีไม่ดี
เดี๋ยวดีดี สุดยอด สุดยอดครับ
อร่อยอร่อยแต่ผมชอบชอบนะชอบแต่ก็แต่ว่ามันก็ ก็โอเคมันก็สุดกลางๆอ่ะรู้สึกว่านะผมก็โอเค เอามีมานะ
อืม
แต่ไปช่วยด้วยแบบมันนะ
อืม
มันเพราะว่ามันไม่หวานมาก เห็นไหมดิ
ตอนนี้กำลังวิเคราะห์อยู่ครับ
อืม จะหรอก
ทำอะไรจะหรอน้องเลย
อุ้ยอร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยอร่อย
อะไร
อร่อยครับแล้วก็ฟังแล้วอร่อยมากกาแฟ Lar coffee นะครับในเร็วนี้ก็ ตอนนี้ก็รอออยเดียว รอออยแล้วก็สั่งผลิตมาน่าจะมาหลังจากที่ผมกลับมาจากต่างประเทศก็น่าจะได้ขายกันนะครับยังก็สั่งเข้ามาได้ ก็คือล็อกเรียกก็คือ สามารถสั่ง pre-order เข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะได้เผื่อบางทีมันผมสั่ง คือเอาง่ายคือผมว่าทดลองตลาดนะครับผมสั่งมาไม่ค่อยเยอะ <coughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฉะนั้น ก็ pre-order เข้ามาได้เลยนะครับรอบรอบรอบแรกนะครับก็เผื่อใครที่อยากไปลองชิมนะฮะ ผมก็จริงๆก็อยากอยากทดลองตลาดของไม่ไม่แฟนคลับหรือว่าของทุกคนแต่ว่ามันโอเคไหม แต่ว่าผมว่าผมผมชอบกินนะอันนี้นะฮะแต่ว่าสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าแต่ว่าผมชอบนะครับ แล้วก็หลายๆคนให้ชิมก็เขาโอเคเขาชอบนะครับโอเคเดี๋ยวฝากติดตามนะครับ Lar coffee ครับผมแล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ